สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 12 เดือนกันยายนนี้นะครับนักลงทุนครับราคาทองคำโดยภาพรวมนะครับผมยังอยู่ในลักษณะโครงสร้างเทรนฝั่งขา buy ทั้งระยะสั้นกลางและก็ยาวครับในวันนี้เราจะให้น้ำหนักราคาทองคำว่าถ้าเขายังสามารถยืนพื้นเหนือ 2,511 ได้เราจะมองว่าราคาทองคำจะยังมีโอกาสในการขึ้นครับซึ่งเป้าในการขึ้นทดสอบเป้าแรกนั้นจะอยู่ที่ 2,516 ถึง 2,520 ครับทุกท่านครับถ้าเกิดว่าเบรกทะลุกรอบระยะสั้นตรงนี้ได้แล้วเป้าหมายในการเดินทางขึ้นของราคาทองคำนั้นจะมีอยู่แค่2อย่างคือถ้าไม่ high เดิมของเมื่อวานนี้ก็จะเป็น high ใหม่ครับแถวๆประมาณ 2,535 และในกรณีมีข่าวทองคำสามารถลากนักทุนนะครับขึ้นไปได้จนถึงประมาณ 2,554 เลยแต่ก่อนหน้าที่จะถึง 2554 นั้นมันจะมีแนวต้านย่อยอยู่นะซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรครับผมก็เลยไม่ได้ใส่เอาไว้ให้แต่ถ้าถามว่าในระหว่างวันนะคุณถ้ามันไม่ได้มีข่าวเนี่ยมันจะทำไฮใหม่แล้วมันก็จะขึ้นทะลุไป 2554 เลยหรือเปล่าคำตอบผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าบริเวณแนวต้านด้านบนนี่มีความหนาแน่นมากๆเลยครับพอสมควรชนิดที่ว่าถ้าขา buy ได้ขึ้นไปแตะนะฮะอาจจะต้องมีการถอยทับบ้างเพราะว่าขา sell ด้านบนนี้เยอะเสียเหลือเกินครับนักทุนยังไงต้องจับตาดูดีๆนะครับสรุปก็คือว่าผมติดดอยด้านบนเลยนะคุณครับไปเข้าออเดอร์ไม้ buy ไว้คือสรุปลุ้นได้ใช่ไหมคำตอบคือลุ้นได้ครับและจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้นักทุนได้เทรดไม้ buy กับอาจารย์ตอยไว้บ้างนะครับแต่ก็น่าจะสามารถเคลียร์กันได้ทั้งหมดแล้วนะเพราะว่าราคาทองเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมาให้เกือบจะสุดแท่งสีแดงกันแล้วสำหรับบางคนที่ยังถืออยู่นะครับก็ลุ้นกันต่อไปขอแค่ผ่านพ้นโซนน้ำเงินตรงนี้ไปได้คิดว่าน่าจะได้กำไรทั้งหมดเลยล่ะสำหรับฝั่งของขา buy โดยเฉพาะบางคนถือมาตั้งแต่ด้านล่างเลยถามว่าถือต่อได้ไหมคำตอบคือถือได้อยู่แล้วครับ 2,511 ดูให้ดีๆครับตัวเลขตัวนี้ถ้าไม่หลุด หรือไม่ย่อกลับลงมาอีกก็ลุ้นในการฟื้นตัวและไปต่อได้เลยครับนักลงทุนไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแต่ถ้าเกิดว่าเขาหลุดลงมาล่ะคุณครับโซนน้ำเงินนี้เนี่ยผมจะสามารถรับได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าสามารถรับได้ครับนักลงทุน 2,511 ถึง 2,505 นั้นจะมีระยะความห่างชั้นอยู่ที่ 590 จุดดังนั้น Money Management ดีๆในกรอบราคาตรงนี้เทรดแค่ไม้เดียวก็พอแล้วสำหรับหน้า buy นะครับส่วนไม้ที่เหลือนั้นค่อยไปรอเติมตามจุดด้านล่างหากว่าทองคำเขาทำ new low ใหม่ไปได้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เชื่อว่าเหตุผลนั้นๆนะครับจะเกิดขึ้นจากทางฝั่งของเทคนิคซะมากกว่าซึ่งเราก็ได้แจ้งอย่างชัดเจนแล้วว่าการลงหลังจากนี้ของราคาทองคำจะเป็นลักษณะของการลงเพื่อให้นักทุนหน้า buy ได้มีการสะสมครับโดยผมแจ้งกับนักทุนก่อนเลยนะคือบริเวณระดับโซนน้ำเงินตรงนี้ยังไงผมรับ buy แน่ๆอยู่แล้วไม้แรกไม้เดียวเท่านั้นและถ้าลงไปอีกทำ low เมื่อไหร่ห่างจากไม้แรกที่ผมเข้าไปนะประมาณ 2,000 จุดผมจะเข้า buy เพิ่มอีกไม้หนึ่งห่างไปอีก 2,000 จุดผมก็จะเข้า buy เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นการเทรดเพื่อวางระยะนะครับซึ่งคิดว่าถ้า Money Management ดีๆเนี่ยมันจะสามารถเด้งกลับขึ้นมาทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้ครับที่พูดว่าสามารถรอรับ buy ได้เผื่อมีกรณีโดนเทขายผมกำลังพูดครอบคลุมไปจนถึงข่าวคืนนี้เลยนะครับตอนทุ่มครึ่งเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั้นมีโอกาสที่จะเป็นลบกับราคาทองด้วยอย่างเมื่อวานนี้มีแนวโน้มเป็นบวกก็ยังเป็นลบกับราคาทองเลยดังนั้นขอมองโลกในแง่ลบไปก่อนเลยว่ามันจะเป็นลบกับราคาทองแล้วก็บอกขา buy ชัดเจนอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเป็นรอบที่3ว่าถ้าลงมาใครที่ Money Management ดีใครที่วางแผนในการเทรดระยะยาวเหมือนกับผมรับได้ตลอดครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวตอนนี้พื้นฐานมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงของการประชุมนโยบายการเงินนะครับส่วนเป้าระยะยาวในการขึ้นยังคงให้ไว้เหมือนเดิมคือจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แถวๆโซน25 40 50 60 ไล่ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเตรียมตัวรอเก็บได้เลยครับ อันนี้ก็คือการสรุปแผนของพี่ๆฝั่งขา buy นะทีนี้มาดูขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับ ผมได้ buy sell ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังสามารถถือได้อยู่เนาะเมื่อคืนนี้พอดียังไม่ได้ปิดแค่เช้านี้ทองย่อลงมาหน่อยถูกต้องครับสามารถถือได้แน่นอนว่าฝั่งขา buy นั้นมีจุดบังคับโครงสร้างเทรนเป็นของตัวเองคือ 2511 ถึง 2505 ฝั่งขา sell ก็มีการสร้างจุดบังคับโครงสร้างเทรนของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งก็คือ 2520 ลงมาจนถึง 2516 ชนิดที่ว่านะครับระยะความห่างชั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 400 จุดนะเป็นราคา 2516 ถึง 2520 ถ้าราคาทองยังไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้มันก็แปลว่าทองแม้ว่าผมเองอาจจะลุ้นหน้า buy แต่มันก็เป็นหน้า buy ที่พละกำลังมีไม่เพียงพอครับที่จะกลับไปเป็นหน้า buy อย่างเต็มตัวในระยะสั้นหรือการกลับขึ้นที่ยอดเดิมได้ครับดังนั้นเราต้องรอเลยครับเราควรจะต้องรอดูการตัดสินใจของทองคำครับถ้าทะลุด้านบนได้หน้า buy ชัดเจน 100% เลยถ้าหลุดกลับลงมาอีกก็จะมีแรงเทขายในระยะสั้นๆนะครับจะมีคนมา follow sell ตามแน่ๆส่วนใครที่เทรดหน้า buy ระยะยาวก็อย่างที่ผมบอกไว้รอรับด้านล่างครับ นั่นก็หมายความว่ากำไรไม้ sell พี่ด้านบนยังไม่ต้องปิดนะยังไม่ต้องครับเพราะว่าถ้าไม่ทะลุตรงนี้เนี่ยยังไงทองมันไป high ใหม่ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วครับแล้วพี่ลุ้นปิดกำไรตรงไหนได้ครับก็ถ้าเกิดว่าเขาได้เจอแท่งสีแดงย่อต่ำกว่า 2511 นะครับนักลงทุนก็รอปิดกำไรในโซนน้ำเงินตรงนี้ได้เลยครับผมไม่ยากไม่ยาก แล้วหน้า sell เรายังถือยาวไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ให้น้ำหนักว่าถือยาวได้ครับยังให้น้ำหนักแบบระยะสั้นๆในการวัดกำลังในกรอบตรงนี้ไปก่อนครับผมแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะเทรดหน้า sell เราไม่ชอบหน้า buy เลยครับบริเวณตรงนี้ เราให้จุดในการ sell เอาไว้ที่2จุดครับ2520 2516 2528 และก็ 2533 ครับแต่แจ้งกับนักลงทุนก่อนนะวันนี้ผมคงไม่ได้เทรดหน้า sell ด้วยเพราะว่าให้มุมมองอย่างชัดเจนแล้วถ้าจะต้องเลือกเทรดหน้าใดสักหน้าหนึ่งผมคงจะรอย่อและทำการ buy เป็นการ buy แบบเฉลี่ยทิ้งระยะในกรอบใหญ่ครับทุกท่านนี่คือการสรุปแผนทองคำที่เราให้กับนักลงทุนไว้ในวันนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจบไลฟ์ไปผมว่าก็น่าจะเข้าออเดอร์บ้างนะครับขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน 5 นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ 5 นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไป1ครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส 100 นักลงทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้ว 100 โบนัสที่เหลือ 100 ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักลงทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ Free swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักลงทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม